คุณ Maitri Soyluang ครับเชิญครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผม นาย Maitri Soyluang สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี พรรคประชาธิปัตย์ ผมมีความผมขอนำ ปัญหาความเดือดร้อน ของราษฎร มาหารือต่อท่านประธาน เรื่องที่หนึ่ง ที่บริเวณ หมู่ที่สาม ซอยเขาเพชรตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เมื่อฝนตกหนักครั้งไร บริเวณสองฝั่ง ซอยเขาเพชร จะมีน้ำท่วมขัง อยู่เป็นประจำและเป็นเวลานาน หลายวัน กว่าจะซึม ออกไปจากบริเวณหมู่บ้านดังกล่าว ทำให้ บางครั้งฝนตกหนัก ก็ทำให้ท่วม บ้านเรือนของราษฎร ที่อยู่บริเวณดังกล่าว เป็นมาเช่นนี้หลายปี นะไม่สามารถที่จะ ช่วยแก้ไขให้กับราษฎรบริเวณดังกล่าวได้ อยากจะ ขอให้ท่านประธาน ผ่านเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้กับราษฎร บริเวณซอยเขาเพชรหมู่สามตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีด้วย อีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธาน เป็นเรื่อง ถนนหนทางที่บริเวณ ถนนสายสุขุมวิทเกร็ดแก้ว หมู่ห้าตำบลบางสะเล อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเช่นกัน บริเวณดังกล่าว มีประชาชนอยู่หนาแน่นมากประมาณเป็นพันครอบครัว ถนนสายสุขุมวิทเกร็ดแก้ว เป็นถนนที่เล็ก ไม่สามารถที่จะ สามารถสวนทางกันได้แต่ก็มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ อยาก ได้รับการร้องเรียนจากราษฎร ต้องการที่ขยายไหล่ถนนให้กว้างขึ้น เพื่อให้สามารถที่จะ ขับรถสวนทางกันได้สะดวกและไม่เกิดอุบัติเหตุ จึงนำเรื่องมาหารือต่อท่านประธานเพื่อให้ ส่งเรื่องไปยัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อมาขอขยายไหล่ถนน สายสุขุมวิทเกร็ดแก้วหมู่ห้าตำบลบางสะเลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ผมมีเรื่องหารือท่านประธานสองเรื่องเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ